กำลังเป็นข่าวใหญ่โตเลยนะคะ ในตอนนี้เรื่องการทำเอกสารปลอม ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าการทำเอกสารปลอม โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ตัวเองได้รับชัยชนะเนี่ยมีมานานแล้ว ถ้าพูดถึงในยุคสามก๊กมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่มีการใช้เอกสารปลอมกัน มาดามได้รวบรวมที่เด่นๆมาให้สี่เหตุการณ์ตามนี้เลยค่ะ เริ่มจากสมัยที่โจโฉยังรับราชการอยู่ เขาได้ทำราชโองการปลอมขึ้นมา เพื่อเรียกเจ้าเมืองต่างๆ รวมตัวกันให้มาปราบตั๋งโต๊ะซึ่งก็ถือว่าได้ผล โจโฉประสบความสำเร็จจากราชโองการปลอมครั้งนี้ อีกทีหนึ่งก็มาจากโจโฉเหมือนกัน โดยโจโฉเขาใช้จดหมายปลอม ลายมือแม่ของชีซี เพื่อเรียกให้ชีซีกลับมาทำงานให้กับตัวเอง อีกเหตุการณ์หนึ่ง ครั้งนี้อยู่ในศึกเซ็กเพก จิวยี่ทำจดหมายปลอมหลอกให้โจโฉสังหารซัวมอกับเตียวอุนสองแม่ทัพใหญ่ ที่ชำนาญการรบทางน้ำซึ่งก็สำเร็จด้วยดีทีเดียวและครั้งที่สี่ สุมาอี้ส่งจดหมายปลอม ลวงเล่าเซียน ให้เรียกขงเบ้งยกทัพกลับโจกก และตอนหลังขงเบ้งก็ใช้วิธีการเดียวกัน นั่นคือทำจดหมายปลอม หลอกให้โจยอยเรียกทัพสุมาอี้กลับวุยก๊กเช่นกัน จะสังเกตได้ว่าแผนการจดหมายปลอมที่มาดามยกมาทั้งหมดสี่เหตุการณ์นี้ ประสบความสำเร็จทุกครั้งเลยค่ะ แต่ในยุคสมัยนี้การสื่อสารกว้างไกล ผู้คนสืบค้นได้หมด เอกสารปลอมอาจใช้การไม่ได้ดีเท่ากับในยุคของสามก๊กนั่นเองค่ะ